น้องเหลงสุดหล่อของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าวันนี้นะคะมาร่วมงานนะคะการประกวด
สวัสดีครับ
Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะน้องเล้งนะคะ
ครับผม
กล่าวกำลังใจให้กำลังใจน้องๆดีกว่า
ครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่นะครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเราก็ถ้าเราทำเต็มที่และสุดความสามารถแล้วคือคุณคือที่สุดแล้วครับ
อืม เป็นรุ่นพี่ด้วยเป็นยังไงฮะคุณประสบการณ์ที่ผ่านมา
อ่าเป็นรุ่นพี่ก็คือผมเป็นรองอันดับสอง Mister Universe Thailand สองพันยี่สิบสองนะครับแล้วก็
ว้าว
ก็เหมือนเป็นเวทีพี่เวทีน้องซึ่งผมก็จะมาร่วมงานโดยตลอด
อ่า เป็นไงช่วงอารมณ์ช่วงที่เราประกวดเนี่ย
ก็
ตื่นเต้นและกดดันไหมคุณฮะ
<laughs> ถามว่ากดดันไหมคือผมไปประกวดวันนั้นคือผมไม่ได้กดดันตัวเองเลยไปแบบไม่คิดอะไรแต่เราเราก็คาดหวังแหละว่าเราต้องได้ตำแหน่งแต่เราไม่ได้กดดันเพื่อให้เราทำได้ดีที่สุดครับใช่ใช่
อืม อ่า ว้าว ได้เลยอ่ะเรามาอัปเดตผลงานบ้างวงการบันเทิงทำอะไรบ้างคุณตอนนี้
ครับ ตอนนี้นะครับละครมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดรับบทเป็นขามเป็นน้องพี่ขาวพี่มิวสุภสิทธิ์นะครับกำลัง on air อยู่ทางช่องสาม
เออ ได้เลย
ทุกทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสี่สิบห้า
อ่า
ครับและตอนตอนนี้นะครับก็กำลังถ่ายทำซีรีส์วายนายมัธยมกับผ้าแดงครับเป็นซีรีส์เกี่ยวกับนาฏศิลป์ที่จะได้รับชมภายในปีนี้ของช่อง
อืม
สาม เอส ดี ครับ
ได้เลยอ่ะฝากไอจีติดตามผลงานน้องเล้งด้วยครับคุณฮะอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ สำหรับใครที่อยากรู้จักผมเพิ่มเติมสามารถติดตาม ไอ จี ผมนะครับเล้งณัฐพล L E N G N A T T H A P H O N ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ผมมีคู่จิ้นด้วยนะครับ
อืมได้เลยเออเป็นไงฮะ
ใช่ก็คือ ก็ไม้ปฏิพัฒน์ยังไงก็ฝากติดตามผมแล้วก็ไม้ด้วยนะครับซีรีส์วายยังบอยนายมัธยมกับผ้าแดงทางช่อง สาม เอส ดี ครับ
ขอบคุณน้องเล้งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สนับสนุนรายการโดย มหาเทพ ธเนศ ภัทรกูล
ดี ตาตาโตๆเออ ลืมตาโตๆลูกนะ ดี เปลี่ยน เออดี